สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจค่ะ เด็กๆเพิ่งตื่นนอนค่ะแม่ๆค่ะ ดูค่ะ ตื่นมาก็เล่นแต่เช้าเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ตื่นมาก็เล่นแต่เช้าเลย เราจะพาเด็กเข้าป่ากันนะคะแม่ๆค่ะวันนี้นะคะ จะเตรียมผลไม้ให้กับน้องๆนะคะ วันนี้ขอบพระคุณแม่จันทร์เพ็ญนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ผลไม้10ตะกร้าค่ะ กล้วย3เครือค่ะ ขอบพระคุณแม่จันทร์เพ็ญนะคะสำหรับอาหารมื้อเช้าวันนี้นะคะ ขอบพระคุณแม่จันทร์เพ็ญนะคะ วันนี้ขออนุญาตเตรียมผลไม้ให้กับเด็กๆก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงลูก แป๊บนึงค่ะ
แก้วแก้ว เอาเดี๋ยวเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงเตรียมผลไม้ลูก
เดี๋ยว ถอย ตั้งมาถอยนะ
แป๊บนึง
สวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆนะลูกสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณแม่จันเพ็ญนะคะสวัสดีค่ะสวยๆลูก ขอบพระคุณแม่จันเพ็ญค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ถอยแกถอย
แก้วแก้วแย่งของน้องหมดเลย ขอบพระคุณแม่จันเพ็ญนะคะ ก็ขอให้บุญบารมีช้างนะคะ พระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ปกปักรักษาแม่จันเพ็ญนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอบพระคุณแม่จันเพ็ญนะคะสำหรับอาหารมื้อเช้าในวันนี้นะคะ แม่ก็สามารถ สั่งออเดอร์ได้นะคะ อาหารเช้าให้กับครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ ขอบพระคุณแม่จันเพ็ญนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแม่จันเพ็ญสำหรับอาหารมื้อเช้าให้กับครอบครัวน้องรุ่งฟ้านะคะ แม่สามารถสั่งผลไม้ให้กับเด็กๆได้ในช่วงเช้านะคะ ตะกร้าละ50คะแนนค่ะกล้วยเครือละ500คะแนนค่ะ ขอบพระคุณแม่จันเพ็ญนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วเราก็จะพาเด็กๆนะคะ เข้าป่ากันนะคะแม่ๆค่ะ ก็เตรียมตัวแล้วนะคะ จะพาไปกินหญ้าเข้าป่ากันนะคะ
เอา เอ๊ะ ครับ
ขอบพระคุณแม่จันเพ็ญนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านนะคะ แม่ๆสามารถสั่งอาหารเช้าให้กับครอบครัวของน้องรุ่งได้นะคะ ผลไม้มันหวานค่ะ หวานก็จะเตรียมเด็กๆเตรียมแล้วนะคะ เตรียมให้กับแม่ๆแล้วนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้เข้าป่ากันนะคะ อุ้ยอุ้ยดูค่ะดูค่ะ ลูกผิดผิดผิด แม่แก้วตาอีกทางหนึ่งค่ะ ก็ใกล้จะถึงวันเกิดของน้องรุ่งฟ้าแล้วนะคะ วันที่1สิงหาคมนี้นะคะ
มา
วันที่1สิงหาคมนี้ค่ะ
มา
วันเกิดของน้องรุ่งฟ้านะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและเมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้านะคะ ก็เตรียมไปแล้วนะคะ
เอาเอา
พ่อขวัญก็จะเริ่มปล่อยแล้วนะคะ
เอวเอว
เตรียมตัวเข้าป่ากันนะคะ
เนี่ยเอว เอวเนี่ยเนี่ย
ฝากกดติดตามกดไลค์
เนี่ย ลอย
กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะแม่ๆค่ะ
เอาเอา เอา
วันนี้นะคะไม่มีแดดเลยนะคะ ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเนี่ย
ไม่ได้เข้าป่า2 วันเลยนะคะ วันนี้ก็จะขอเข้าป่านะคะ ไม่มีฝนนะคะ
เดี๋ยว
จะเข้าป่านะคะ แก้วขาน
อ่ะ
รอชมคลิปของเราในครั้งต่อไปค่ะ
No.
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ